สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ข่อยบ่ฮู้ว่าในสวนข่อยมีเห็ดพี่น้อง ไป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  หลายอยู่บ่ จักดอก อ้า บ่ได้ย่างเข้ามาเบิ่งจักเทื่อ ว้า พี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้ พี่น้อง ไก่จิกไก่สาบหมด ป้าดวน ดอกเห็ดเด้นี่พี่น้อง เอาหากมันนำ หากมันนำ โอ้ย คือเห็นยอด อัน ตัวคือเห็น
ตีนเดียว
อู้ ข่อยเหยียบแล้วบ่
อันนี้
โอ้ย เหยียบแล้วพี่น้อง ป้า เอายาวๆ
ไฟโทรศัพท์เบิด เบิด เบิด เอาไฟไปส่องไง
บ่ได้ บ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องเอาอิหยังมาขุดเอานี่ นี่ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ขามัน
เอาไว้มันออกนะ
มันยังสิออกคือเก่า เออ ก็บ่ได้คือเก่า เอาเสียมมันมา
โอ้ เต็มจกเลยมาขุดเอา
บ่ได้ บ่ได้
มันจึงสิได้
ดึงบ่คือ โอ้ย ขาดหมดแล้ว
มันต้องจิ้มแต่ละดอกง่าย
เอาเสียมจิกน่ะนะ ยาย ขี้ฝุ่นเต็มหัวข่อยนี่
ไม่จิ้ม โอ้ย
อู้ย พี่น้อง นี่ล่ะ ข่อยเบิ่งในคลิปนะ ข่อยอยากเห็นแบบนี้ล่ะ
นู่น แถวบุญมันออกเบิดได้ไป
นี่นี่นี่ แม่นหมดเด้นี่ นี่นี่ อู้ มาเห็นตอนสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ อู้ ดอกงามขนาด
โอ้ ไก่สา
ไก่สะหมดแล้ว เบิ่งเบิ่ง ข่อยเอาตรงนี้
แก้ม เอาแก้ม เอาไฟมาแบตอยู่นำมันนั่น อยู่นำไอ้นี่ก็ มันก็ไล่ล้อนะ ไล่ยาง
ข่อยเหยียบพี่น้อง ข่อยเหยียบ ใส่ว่า เอาไม้ใส่ว่า โอ้ย ไม้ก็บ่มี
หาก็ลำอันนั้นเด้ นั่นก็เสียง
ตัดให้แน่ ตัดให้แน่ ตัดลำนะ ตัดลำคนแคนให้แน่ เบิ่ง เบิ่ง มีอีกบ่ ป้า ข้างในน่าสิมีอีกอยู่เด้นี่เนาะ มีบ่ คือตาดีแท้ กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น
แทงลองๆ กับไป เอามีดให้มันสิมาคอนมีดมันบอก
มันกำลังเกิด
มื้อเช้า มื้อ
อุ้ย ขามันขาดหมด ขาขาด
ไปดูซ้ำบ่ได้มาบ่เสียง
เออครับ บ่ได้ถือมาเลย
เดี๋ยวถามไอ้ตั้มหน้าไฟ มันเห็นเนี่ย แต่เอาตีดอกที่มันเห็นน่ะก็บ่ยาก
เอาดอกที่มันออกจากหัวดิน
เอากินเลยแกงกิน อยู่บ้านกำลังออกเลย
บ่
โอ้ อยู่บ้านเขาก็ว่าเก็บขึ้นก็ยังเลย จะเข้าไปหาแหละ แต่มันนอน
หนาว เก่าก็ออกชุดละหวย
โอ้ย ขาหักหมดพี่น้องเลย ได้ขามันตัวนี้
เขาเหยียบเหนียวลงไป มือยังหยิบนุ่มเจ้ามา มือยังหยิบคน
โอ้ ขาด นี่ก็แม่นเด้อพี่น้องนี่ สองดอกนี่ สามดอกนี่ เนาะ พอดีงาม แล้วค่อยเหยียบมันละบ่
เดี๋ยวจะกิน
แถวตีนนี่บ่ มันมืดแล้ว
กำลังขึ้น
พู้น
โอ้ย ฮ้อนเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ เสียมก็บ่มี เครื่องมืออิหยังบ่มีหยัง
กำลังขึ้น ยังบ่พ้นดิน
ยังบ่พ้นดินเลย คือเห็นอยู่นี่สองดอก
เอาที่ดอกที่มันพ้นดินขึ้นเลย มื้อหน้ามันจะเอามาเดี๋ยวก็มัน
มันยังสิขึ้นอีกเหรอ
ขึ้น ขึ้นบ้านอยู่ ยังบ่เห็น
โอ้ บ่ได้ขามันซ้ำ เห็นเป็นเสื้อพี่น้องเนาะ
มันออกแล้วหัวมันไปก่อนจ้ะ
หึ
เจ้าว่ามันออก มันเล่าไปเล่าไปนี่ไปเป็นพวกกัน
เนาะ เอาย่างเบิ่ง มันจะต้องเป็นกลุ่มนะแม่ มื้ออื่นข้อยสิมาย่างหา มื้ออื่นกะบานหมดแล้วเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้หม้อหนึ่งไปแล้ว นี่ได้ถ้วยหนึ่ง เจอแบบบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ น้องหยอดเป็นคนเห็น เดี๋ยวพี่น้อง หาเบิ่ง เหยียบอยู่เด้บางหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หาเห็ดต่อก่อนจ้า